ว้าว ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะเนี่ย โอ้ยสดชื่นมากเลยนี่มันดอกอะไรอ่ะ สุดยอดไปละ อุ้ย โอ้ ฮะ นี่นี่ลูกอะไร โอ้สุดยอดอ่ะ มีลำธารด้วย มีลำธารด้วย ไอ้ขาว โอ้ยสุดยอดเลยเขา อ่ะขาวเมื่อกี้ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้เป็นทางเทรล ลอดอุโมงค์ครับลอดอุโมงค์
ร้อนร้อนร้อน
ว้าย
ร้อนร้อน
ลื่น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 โอ้โหเป็นอุโมงค์ต้นไม้ตลอดเลย นี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอดนะดูดิ มันไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่
โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย มีตรงนี้ด้วย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้เกือบตลอด
จริงดิ อุ๊ย นี่คือเส้นทาง เชื่อมใช่ไหม
ไปข้างหน้าก็จะโปร่งขึ้นเรื่อยๆ
โอ้มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้อะ น่าซ้อมวิ่งมากเลยอะ โอเค เราไปกันต่อนะคะ เรามาถึงวิว อากาศจะร้อนๆหน่อย นี่บัดดี้บัดดี้ เป็นน้องค่ะ แข็งแรงมากคนนี้ โอเควู้ แบงค์ดูข้างหน้า
โอ้ย
วู้ผู้ชมดูข้างหน้า ว้าวสวยมาก โอ้โหวิว ไม่อยากจะบอกเลย สวยจริงค่ะ สวยนะสวยนะ นั่นเป็นนั่นเป็นภูเขา ป่า
เนี่ยมาละหมด
เป็นผักกินได้ใช่ปะ นี่ นี่ตรงนี้ไร่มันของชาวบ้านนะคะ โอ้ ข้างหน้า เฮ้ยชาวบ้านเขาทำอะไรกัน ความสวย พระอาทิตย์ ชาวบ้านเขาทำอะไรกันเราจะเจอชาวบ้านนะ วิ่งยากมากมันเป็นดิน มันเป็นดินผสมทราย แต่มันฝังเท้า
รายละเอียด
โอ้ยสายละเอียดเลยครับน้องแบงค์โอ้โห
เอาไปฉาบบ้านได้เลย
ไอ้นี่คือถังอะไรอะคะ
ฐานะ
ไอ้นี่คือถังน้ำเหรอ ถังน้ำใช้ดื่มใช้กินหรือไง
ใช้ การเกษตร
อืม
น้ำใช้การเกษตร
สวยนะคะทางนั้น สวัสดีค่ะ นี่นะคะพี่ๆเขากำลัง อันนี้ถังเก็บน้ำเหรอคะ
ครับ ทางฉีดยา
อ๋อถังฉีดยา
เก็บน้ำด้วยฉีดยาด้วยครับ
เห็นไหมคะภูมิปัญญาชาวบ้าน โอ้อันนี้สวนอะไรคะเนี่ย
น้อยหน่าลำไย
ค่ะ โอ้อันนี้พี่ๆเขาบอกว่าเป็นสวนผสมค่ะ เป็นสวนน้อยนาลำไยมะม่วง
ทุเรียน
ทุเรียนด้วย นั่นไงต้นมะม่วงกล้วย
สารพัด
สารพัดเลยอ่ะดินดีมากนะคะพี่ นี่ค่ะ สุดๆเขาจะทำการฉีดยากันนะคะ นี่ เครื่องฉีดยา <laughs> อันนี้คือพ่นแมลงใช่ไหมคะ
ครับพ่นหญ้าด้วยแมลงนะครับ
อืม ขาว อย่าเข้าไป ขอบคุณค่ะพี่ นี่คือต้นมะม่วงอะ <laughs> อันนี้ต้นโตละ
มะม่วงฮะสามสิบสามสิบปีแล้ว
โอเค วิวสวยมาก อันนี้เป็นฝั่งแถบบ่อวีค่ะ อ่าไปน้องหมาไป บลูบลูบลู <laughs> ชีวิตฉันมีแต่ม้านำไป <laughs> นุ่มสวยมากเลยค่ะ วิว ข้างหน้าเราก็จะเป็นเขากระโจมใช่ไหมคะ
ใช่ มองก็คือเขาเขียว
ข้างหน้าที่มองไปไกลๆ นู่นปูนปูนนู่นค่ะ
เขาอุทยาน เขาอุทยาน
จะเป็นเขาวนอุทยานไม่ใช่เขากระโจมนะคะ
เนี่ย
วนอุทยาน เส้นตก เส้นน้ำตกเก้าโจนใช่ปะ
เป็นน้ำตก ใช่
โอ้โหมองไปไกล
ยังอยู่ยังอยู่ในเขตเขา
ๆโอเค
คูกล้วย
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินหาผักเรื่อยๆอ่ะ ไกด์ครับไกด์ครับ นั่นใช่ขากระทือหรือเปล่าครับ ดูให้ดูให้พี่หน่อยว่าใช่หรือเปล่าคะ อ่ะเดี๋ยวให้ให้น้องผู้ชำนาญทางไหนดูดิไหนขอดูหน่อยใช่ไหมคะนี่ต้นข่าหรืออะไรเอ่ย
ก็คือครับนี่
เป็นกระทือใช่ไหมคะอ๋อใบมันเป็นอย่างนี้ขอดูต้นข้างล่างหน่อยค่ะอ่ะถอนถอนถอนครับถอน โอ้ ไอ้นี้ใช่ไหมที่เขาเอาไปลวกทานจิ้มกับน้ำพริก
ใช่ครับ
เอ่อแก้ท้องอืดท้องเฟ้อใช่ไหมคะ
มันก็
อุ้ยถ้างั้นไอ้นู้นก็ใช่สิครับ
นี่ก็ใช่ครับ
เออ
เป็นคอกระตือ
โอ้โหนะคะ เพื่อนๆ เราเจอผักที่ทานได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่อันนี้ก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อมันอยู่อย่างนี้นี่เองต้น อืม โชคดีจังนะคะมีน้องเขารู้จัก น้องก็เป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะคะ นี่อยู่ในป่าเขาเรียกป่าประเภทไหนคะ ทำไมกระทือถึงมาอยู่ตรงนี้ได้
ก็คือมันขึ้นตามธรรมชาติหลายอย่างบางทีก็อยู่ในป่าไผ่
อ๋อ นี่ค่ะ
ป่าร่ม
นี่คือป่าที่กระทืออยู่นะคะ
อืม
เป็นทางผ่านลุ่มมากเลยที่เราเดินกันมา เป็นทางเนี่ยค่ะชาวบ้านเขาเดินกันนะคะ นี่นี่นี่ค่ะ โอเค เราก็ได้
ก็คือเฟิร์น
กระทือเนาะ โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะ โอเคครับ นี่นะคะอันนี้คือเป็นผัก ทานได้นะคะเขาเรียกว่า อ่า ผ้าขี้ริ้วห่อทองค่ะ ยอดของมันนะคะมีสรรพคุณล้างลำไส้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเอายอดของมัน เอามาลวกทานกับน้ำพริกนะคะนี่ค่ะ อืมมันจะมีผลของมันด้วยค่ะ ผลของมันก็จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ตามหาผ้าขี้ริ้วห่อทองแป๊บนึง นี่ค่ะหน้าตา นี่ ผลของมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นี่อันนี้คือลูกยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุก ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นออกสีส้มๆ สีแดงๆ นี่ดอกของเขาค่ะสวยมาก เราเอายอดมันมานะคะ เอามาลวกทานกับน้ำพริก กุ้งสดอร่อยมากค่ะ อ่า ลวกสักสองน้ำนะคะ เอาความฝืดเฟืองออกไปค่ะ โอเค
อืม
เราไปหาผักกันต่อนะคะ นี่ค่ะน้องเขาเก็บได้เยอะเลยนะคะ นี่นี่นี่คือไกด์ของเราค่ะ นี่นะคะ อันนี้มีหลายชนิดเลยค่ะ มีมะระขี้นกด้วย
ครับมาลาคินก
มีผักหวานมีใบต้นลางจืด มีหลายอย่างเลยค่ะ
มาลาคินก
อ่า หลายอย่างค่ะ โอเค
ตำลึง
ค่ะ เก่งมาก อันนี้คือผักปลอดสารพิษหาในป่าแน่นอนนะคะ
ผักขี้เหล็กยอดขี้เหล็ก
เออใช่ ยอดขี้เหล็ก โอเคค่ะ